สภาพพื้นที่และทรัพยากรดินภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สภาพภูมิประเทศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นที่ราบลาดเทไปด้านทิศตะวันออกของภาคและทิศเหนือของภาค จะมีเทือกเขาภูพานกั้นระหว่างแอ่งโคราชและแอ่งสกลนคร ดินบริเวณที่ลาดเชิงเขาหรือเนินเขาเป็นดินเหนียวสีแดงระบายน้ำได้ดี เหมาะสำหรับการปลูกพืชไร่หรือไม้ผล เช่น ชุดดินปากช่อง ชุดดินโชคชัย ส่วนดินในบริเวณพื้นที่เกือบราบที่เป็นวัสดุตกค้างจากการสลายตัวของหินทราย จะเป็นดินทราย ส่วนใหญ่ใช้ปลูกอ้อย มันสำปะหลัง เช่น ชุดดินมหาสารคาม เป็นดินร่วนปนทราย เช่น ชุดดินยโสธร ชุดดินโคราช ดินในที่ลุ่มที่สำคัญในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ใช้ทำนากันมาก เป็นดินร่วนปนทราย เช่น ชุดดินร้อยเอ็ด ที่เป็นดินเหนียว เช่น ชุดดินพิมาย ดินในที่ดอนที่มีปัญหาเรื่องดินตื้น มีลูกรังปนมาก เกษตรกรใช้ปลูกพืชไร่และปลูกยางพารา ในเขตอีสานตอนบน เช่น ชุดดินโพนพิสัย ชุดดินบรบือ ดินและสภาพที่ดิน บริเวณสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 5 สพข 5 สพข 5 ตั้งอยู่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีพื้นที่ดำเนินงานครอบคลุมจังหวัดขอนแก่น อุดรธานี มหาสารคาม หนองคาย กาฬสินธุ์ สกลนคร หนองบัวลำพู และบึงกาฬ จากภาพตัดขวาง ดินที่อยู่บริเวณภูเขา และพื้นที่ลาดเชิงเขา ส่วนใหญ่เป็นดินร่วนละเอียดลึกมาก เช่น ชุดดินโคราช ในพื้นที่ลุ่มเป็นดินร่วนเหนียวปนทราย เช่น ชุดดินร้อยเอ็ด ใช้ทำนา บางพื้นที่เป็นดินปัญหาที่ได้รับอิทธิพลจากเกลือทำให้เป็นดินเค็ม เช่น ชุดดินกุลาร้องไห้ และชุดดินอุดร ดินที่เกิดบริเวณสันดินริมน้ำ เป็นดินร่วนหยาบลึกมาก เสี่ยงต่อการถูกน้ำท่วม เช่น ชุดดินชุมพลบุรี ถัดมาเป็นที่ราบลุ่มน้ำท่วมถึง เป็นดินเหนียวลึกมาก เช่น ชุดดินกันทรวิชัย และชุดดินท่าตูม ในพื้นที่ดอนส่วนใหญ่เป็นดินร่วนปนทราย เช่น ชุดดินชุมพวง ดินร่วนเหนียวปนทราย เช่น ชุดดินยโสธร ชุดดินด่านซ้าย บริเวณที่เป็นดินทรายบนดินร่วนหรือดินทราย เช่น ชุดดินบ้านไผ่ ชุดดินมหาสารคาม พื้นที่ดังกล่าวส่วนใหญ่ใช้ปลูกอ้อยและมันสำปะหลัง ดินในพื้นที่ลุ่มบางพื้นที่มีปัญหาเรื่องดินตื้น มีลูกรังปนมาก เช่น ชุดดินพล และตอนปลายของภาพตัดขวาง บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง ส่วนใหญ่เป็นดินเหนียวลึกมาก ใช้ประโยชน์ในการทำนา เช่น ชุดดินศรีสงคราม และชุดดินนครพนม